และแล้วก็กลับมาถึงที่พักนะคะ วันนี้สนุกสนานมากไปขึ้นดอยอินทนนท์มา หมดแรงก็เลยเพิ่งเข้ามาห้องพักมานั่งพักสักหน่อยหนึ่ง ก่อนอื่นก็เราจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศที่โรงแรมเลอคานโฮเทลนะคะ ที่ไม่ไกลจากแม่น้ำปิง ตลาดวโรรสแล้วก็สนามบินที่เชียงใหม่ อันนี้เป็นห้อง Superior Room นะคะ Facility ในห้องพักก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ต่างๆนะคะ คือเริ่มจากทีวีแล้วก็มีชั้นเก็บของที่ตากผ้านะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง คือเตรียมไว้ให้ครบเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้มาจากบนดอยนะ เสบียงของเรา นี่ พร้อมมากนะคะ เคาน์เตอร์กาแฟ อันนี้เอาไว้ให้เก็บของใส่ของได้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์มีตู้เย็น อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มนะคะ ที่มีเตรียมไว้ แต่ว่าเครื่องดื่มที่โรงแรมเตรียมไว้ก็คือถ้าทานในเคาน์เตอร์นี้ก็คือจะมีค่าใช้จ่ายตามนี้ ก็ไม่ได้แพงนะคะ rate ราคา แล้วก็ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ แจ๋วอยากให้ดูว่าจากที่เราไปพักหลายที่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้มีตัวนี้ให้ คือน่ารักมาก เพราะเราต้องใช้นะคะ ไม้แขวนผ้าชั้นวางเตรียมไว้ให้นะคะ อันนี้ก็คือชั้นวางของ ผ้าเปียกนะเนี่ย ไปเดินขึ้นดอยมานิดหน่อยเลยฝนตกเลยเปียกนะอันนี้คือส่วนของห้องน้ำของห้อง Superior Room นะคะ ก็จะมีเป็นอ่างอาบน้ำ แล้วก็มีนี่เขาเตรียมไว้ให้ ครบเลย เราไม่ต้องเอาอะไรมาเลย ไดร์เป่าผมมีนะคะ กระจกคันช่อง บานใหญ่ คันช่อง บานเล็ก เอาตามสะดวก ตามความชอบนะคะ ก็ตรงนี้พี่จอยชอบมาก นี่ แยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนนะคะ นี่ อันนี้คือโรงแรมยังใหม่อยู่ แล้วก็การออกแบบสี เนี่ย mood and tone เป็นโทนเดียวกัน จะทำให้ห้องดูโล่งแล้วก็ออกแนวสไตล์มินิมอลนะคะ เรียบๆ แต่ว่าหรูหรา ตัวเนี้ยนั่งสบายมากเลยเจ้ามาถึงเมื่อกี้ <laughs> นั่งอย่างนี้ หมดแรง วันนี้วันนี้ตากล้องพาเดินขึ้นป่า ไปเดินกิ่วแม่ปาน แต่ว่าโชคไม่ค่อยดีนะคะ เจอฝนตกหนัก แต่ว่าข้างบนหมอกสวย เดี๋ยวฝากเพื่อนๆดูในคลิปเนาะ สำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆดูห้องพักนะคะ ที่เรามาพักเป็นคืนสุดท้ายก่อนที่จะกลับบ้าน เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช็คเอาท์แล้วก็กลับบ้านกัน ชื่อโรงแรมเลอคานโฮเทลนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ใครที่มาเที่ยวก็มาแวะพักได้ ห้องพักสะอาดสะอ้านใหม่แล้วก็ ของใช้ครบครัน เตรียมมาแค่เสื้อผ้า นี่ราคานี้รวมอาหารเช้าแจ๋วจองมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท รวมอาหารเช้าสองคนนะคะ โอเค งั้นวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อน ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปของพวกเราใน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
กาแฟสดเข้มมาก